เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะอุ้มมันข้ามมันถึงตรงฝั่งเลย
ปลามันไม่กินลูกมันอิ่ม
เป็นไงเฮ้ยมาตรงนี้
นี่ต้องแบบพี่พี่พี่นาวีพี่นาวีดีใจไหม
ใจครับ
โอเคพ่อสอนให้จับแบบไหน จับแบบนั้นมันจะกัดมือ จับแบบไหนลูกเออหนีทำ
โอ้สงสัยตัวมันจะหิวมากอะหิวหิวมันดูอะ
มันหิวมันยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรอมั้ง
แต่ตอนนี้ตอนเย็นละ
ตัวนี้กินอิ่มหนำสำราญเลยหลายแผ่นแล้วเนี่ย
มากินตรงนี้นี่มากินนี่มากินนี่มากินนี่ครับมากินกินของพี่ก่อน
นาวี ครับโอ้ให้มันกินของพี่ก่อน
ว่าฝรั่ง
มันยังกินไม่หมดเลยลูก
มันยังกินไม่หมดเลยครับ เดี๋ยวให้มันกินหมดก่อนนะ แม่จำตัวนี้ได้ไหมที่ตอนเรามาตอนแรกมันตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้แหละจะจะมากินของหนูด้วยหนูตื่นเต้นหนูดีใจตัวน้อย
ว่าฝรั่งเริ่มแต่ยังเฮ้ยปลาปลากินน้ำแดงไม่ต้องกินเลยปะ
อืมป้อนมัน เหรอ
นี่เออ
อ่าให้พี่จับด้วยให้พี่จับด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกัดมือหนู
เอา
เฮ้ย
เอาโอเค เอะตะภาพน้อยจะกินของบีอีกไหมนะ
บีบีนั่งลงลูก
มันหายมาแล้วระวังมันหายมาแล้ว
พี่ล่อให้ พี่ล่อให้ดูดูอ่ะพอบีจะป้อนมันไปแล้ว มันหันหนีแต่แต่ว่าพอนาวีจะป้อนมันหันมา
พับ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 ว้าว
นาวีป้อนสิลูก
เนี่ยทำไมทำไมมันจะกินแต่กับนาวี
นี่
เออ
เอ้ ย
ล่อให้แต่จะไม่ไป
เออดีใจไหม
นี่นี่ดีใจไหมครับ
ดีใจไหม
อ่า
ดีใจไหมพี่เอาพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวให้พี่ป้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ป้อนบ้างลูก
เดี๋ยวให้พี่ป้อนบ้างนะครับลูก
พี่ยังไม่ได้พูด
นี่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 
อืมพี่เขิน
อุ้ยน้ำลายน้ำลายเปื้อนเลย
พี่พี่ พี่พี่นาวีมาใหม่ลูก อันนั้นมันสั้นละ
ไปก็ได้ทิ้งเลยเอาไป
อ่า
อยากแล้วไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันนะครับ
อุ้ยตาพี่ได้
สภาพตัวนี้
พี่ระวังนะลูก
สภาพตัวนี้จุกแน่
ไปไปไป
ๆอืมน่ะเห็นไหมนั่น
ไอ้ยพี่นาวี
เห็นไหม นาวีป้อนน่ะ
มันสนิทกันกับนาวีไง
กินทุกอันเลยนะ นาวีป้อนทุกอันกินทุกอันเลยนะแต่บีแต่บีกว่าจะป้อนได้
สภาพ สภาพตัวเนี้ย
สภาพ
มันตั้งแต่วีมาให้ตั้งแต่เด็กเลย
น่ารักมากเลย
ใช่ใช่ ให้ตั้งแต่ตัวนี้มันตัวเล็กๆ นาวีให้มันแต่ตัวเล็กพอมันเห็นนาวีมันจำได้นะเพราะว่า
ก็
มันมุดลงไปกินในน้ำอ่ะ
ขยายขึ้นเนี่ย
เพราะว่าพี่นาวีมาให้บ่อย
บีคะมันมุดลงไปกินในน้ำเลยลูก เนี่ยตะภาพเนี่ยมันมุดลงไปกินในน้ำ <laughs> มันโผล่หัวมาอีกแล้วเนี่ย ดูดิ เมื่อกี้นะ
เอ้ย
โอเค เดี๋ยว Navee Nava ให้อาหารตะพาบกับปลาต่อก่อนนะครับ
อู้
bye bye เนี่ยวีบี bye bye แล้ว bye bye พี่นวี bye bye พ่อ bye bye พ่อ
เฮ้ยดูหน้าดิมันฉี่เป็นเส้นเลย
bye bye เฮ้ยเป็นเส้นเลยไปแล้ว
ก็ทำไมอ่ะ
ปิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่รอให้พี่รอ้ให้พี่รอให้
โอ มีปลาด้วย เดี๋ยวแม่ให้ดูปลาอีกนิดนึง
ไม่พี่
ดูพ่อให้อาหารปลา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอให้
ความจริงปลาปลาดุกเยอะมากเลยนะ
เออ มานี่ละมันกินพรุ่งนี้ให้หมดก่อนมันอยากกินไงมันอยากกินส่วนที่เหลือมันเสียดาย
แค่นี้